กิโลละ35 3 โล 100นะคะ
ใช่ก็มีฝรั่งเขาจะดอกแก่
กิมจูเนาะอันนี้กิมจู
จ้ะใช่จ้ะ
อันนี้กิมจู
เป็น
ตาแป้นโลเท่าไหร่คะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อฝรั่งนะคะ วันนี้ไปซื้อฝรั่งมา ประมาณ เกือบ3 โลค่ะ เป็นฝรั่งกิมจูนะคะ ทีนี้จะมาแนะนำว่าเวลาเราไปซื้อฝรั่งเนี่ย เราจะดูยังไงว่าลูกไหนที่มันจะ หวานกรอบอร่อยแบบที่เราอยากได้นะคะ อันดับแรกเวลาจะไปซื้อฝรั่งต้องถามแม่ค้าก่อนว่าฝรั่งพันธุ์อะไรนะคะ วันนี้ที่ซื้อมาเป็นฝรั่งกิมจู กิมจูนี่มันจะไม่มีเมล็ดนะคะ แต่ถ้าเป็นฝรั่งแป้นเมล็ดจะเยอะนะคะ ก็เลยอยากทานที่ไม่มีเมล็ดก็เลยซื้อฝรั่งกิมจูมานะคะ ทีนี้วิธีการเลือกซื้ออันดับแรก สอบถามก่อนเนาะว่าพันธุ์อะไรอันดับที่2เราต้องดูลักษณะของลูกฝรั่งอะค่ะที่มันแก่จัดค่ะ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าฝรั่งน่ะแก่จัดแล้วให้ดูที่ผิวนะคะ ผิวฝรั่งจะเป็นมันแล้วก็มีความละเอียดนะคะ ผิวละเอียดแบบนี้ค่ะ เนื้อละเอียดนะคะ อันนี้คือแก่จัดแล้วนะคะ แล้วก็ ดูลักษณะของสี สีของฝรั่งต้องเป็นสีเหลือง ออกเหลืองๆเขียวๆนวลๆนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ สีอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออันนี้แก่จัดเนื้อฟูแน่นอน เนื้อละเอียด มันแล้วก็สีเหลืองนะคะ แต่ถ้าเป็นสีเขียว เขียวมากเขียวเข้มเลยเนี่ยอาจจะยังไม่แก่ อันเนี้ย ใช้ได้แล้วแต่มันจะกรอบ ไม่นุ่มนะคะ คือค่อนข้างเขียว แต่ถ้าลูกเหลืองๆแบบนี้ เหลืองๆก็จะ ฟูเนื้อฟู กรอบนุ่มอร่อยนะคะ ต้องดูว่าเราอยากทานแบบไหน บางคนเนี่ยจะไม่ชอบเนื้อฟู บางคนจะชอบเนื้อกรอบ เนื้อกรอบก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ สีเข้มหน่อยนะคะ สีจะเข้มๆอันนี้เนื้อจะกรอบ ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ เนื้อคือไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ แต่เป็นกรอบกรอบๆอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการเลือกนะคะ ทีนี้ เราจะมาดูกันว่าที่เลือกมาเนี่ยคืออยากทานเนื้อที่เป็น เนื้อฟูอะค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตะกี้บอกวิธีไปละ เดี๋ยวจะบอกให้ดูนะคะ บอกทานนะว่าเนื้อจะเป็นยังไงนะคะ นี้นะคะ ฝรั่งจะเฉาะให้ดูว่าที่เลือกมานะคะ เนื้อด้านในเป็นยังไงบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ กิมจูก็จะไม่มีเม็ดค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เนื้อจะกรอบนะคะ เนื้อกรอบกำลังดีนะคะ ส่วนตัวนี้เนื้อลักษณะของเนื้อจะเป็นละเอียด เนื้อละเอียดนะคะ แล้วก็เหลืองอย่างเงี้ย เนื้อจะฟูค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ ค่อนข้างฟู เนื้อฟูมากนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อจะฟูมากนะคะ ถ้าบ้านไหนที่มีเด็กเด็กจะชอบทานแบบนี้ค่ะ คือฝรั่งที่เนื้อฟู มันจะเนื้อฟูแล้วก็หวานกรอบอร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เทคนิคในการเลือกนะคะ บ้านไหนที่ลูกชอบทานฝรั่งก็ไปลองเลือกซื้อดูนะคะ ค่ะ